ระหว่างที่เรากำลังรอลุ้นผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการของประเทศอินโดนีเซีย 21-22 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ทำความรู้จักกับนโยบายที่เน้นด้านการปฏิรูปการศึกษาของผู้แข่งขันทั้งคู่ค่ะ ทั้งโจโกวีและปราโบโวค่ะ วันนี้คิดยกกำลังสองกับอาจารย์สมเกียรติอ่อนวิมลค่ะ เป็นเรื่องหลักของผู้สมัครทั้งสองคนเลยไหมคะ
ก็เป็นเรื่องใหญ่เป็นเรื่องหลักใช่ฮะแต่ว่าโอเคมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องความยากจน การพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็ให้อินโดนีเซียนะฮะ เป็นผู้นำยิ่งกว่าใน Asean คือพวกคนอินโดนีเซียรวมทั้งสื่อมวลชนเขามองว่าอินโดนีเซียเป็นผู้นำใน Asean อยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็สูญเสียตำแหน่งผู้นำของไทยไปเดี๋ยวเราจะไปชิงคืนมานะครับแต่ว่า
ต้องเร่งเลยนะ
ผมสนใจเรื่องการศึกษา เพราะว่าผมตามดู ตั้งแต่สมัย SBY หรือว่าท่านอดีตประธานาธิบดียูโดโยโนได้ปฏิรูประบบโรงเรียนของเขาเนี่ยให้เป็นโรงเรียนอินเตอร์ระดับมาตรฐาน International School ทั่วประเทศก็ยังไม่เสร็จหรอก ก็มาดูนโยบายทางการศึกษาของทั้งสองคนนี้นะครับก็ไหนๆก็พูดทั้งสองคนแล้วกันไม่รู้ใครแพ้ใครชนะแต่ถ้าเกิดว่าโจโควีหรือว่าโจโควิโดโดชนะเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงการศึกษาครั้งสำคัญ
จะได้เห็นแง่มุมที่แตกต่าง
แต่ถ้าเกิดว่าพราโบโวซูเบียงโตชนะท่านนายพลนายทหารจากอำนาจเก่าเนี่ย ชนะเนี่ยการปฏิรูปการศึกษาไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะผม
จะคล้ายๆเดิม
background การศึกษาทั้งสองคนก่อนนะครับ ทั้งสองคนไม่ใช่นักเรียนนอก ยกเว้นพราโบโวนะฮะที่เป็นอดีตนายทหารเนี่ยนะครับ เคยเรียนตอนเด็กๆเสร็จแล้วก็กลับมาเรียนทหารที่โรงเรียนทหารที่อินโดนีเซีย
เรียนอยู่ที่ไหนคะตอนเด็กๆ
ก็ที่ลอนดอนนะฮะตอนเด็กๆเรียนที่ American School ลอนดอน สำหรับ โจโควีซึ่งเป็นคนอายุ 50 กว่าแล้วคู่แข่งคนสำคัญที่เป็นหน้าใหม่เนี่ย เรียนที่โรงเรียนบ้านเกิดที่ชวาภาคกลางนะครับแล้วก็เข้ามหาวิทยาลัยจบวิศวะคณะวรรณศาสตร์นะครับ ที่มหาลัยในอินโดนีเซียเองเขาเรียกว่ามหาลัยกัจจามาดา University ปี 1985 แสดงว่าไม่ใช่นักเรียนนอก ไม่ได้แปลว่าดีและไม่ดีแปลว่าอิทธิพลความคิดแบบตะวันตกอาจจะไม่เข้าถึงในวัยหนุ่มนะครับโอเคทั้งคู่จึงเป็นคนที่ พื้นเพการศึกษาอาจจะไม่ได้รับอิทธิพลจากตะวันตก การ นโยบายปฏิรูปการศึกษาของโจโควีนะครับ เขาใช้คำว่า mental revolution ที่แปลเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ mental revolution อันนี้เป็นภาษาอังกฤษของจาการ์ตาโกลบ ส่วนจาการ์ตาโพสต์จะใช้คำว่า mindset revolution
ปฏิรูปทัศนคติ
ประมาณนั้นอ่ะโจโควีเสนออย่างนี้ว่า ในชั้นประถมนะครับ ประถมต้นประถมปลายเนี่ยพูดถึงว่าถ้าพูดถึงว่าเราก็คือถึงก่อนขึ้นม.1 อ่ะนะครับ เน้นวิชาวิทยาศาสตร์ 20% 20% Science 80% Character Education ท่านที่เป็นนักการศึกษาช่วยผมคิดว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ Character Education เนี่ยมาเพราะมันแปลภาษาอังกฤษมาจากภาษาอินโดนีเซีย 80% ก็คือการพัฒนาความเป็นมนุษย์หรือความเป็นคน ถ้าผมจะ
บุคลิกลักษณะ
เอาปรัชญาตะวันตกปรัชญาการศึกษาตะวันตกมาจับก็คือว่า
ต่างๆนะคะ
พัฒนา ไม่ใช่บุคลิกแบบเดินยังไงไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับ พัฒนา ความเป็นคนอยู่ในสังคมเป็น character ความเป็นมนุษย์อะความคิดความเป็นตัวของตัวเองก็แล้วแต่ซึ่งอาจจะอันนี้ผมตีความเองอาจจะหมายถึงแบบอินโดนีเซียปนกับแบบศตวรรษที่
น่าจะในเชิงความคิดเลยนะคะ
21 ของโลกก็ได้ผมไม่ทราบนะครับ เราต้องตามดูแต่ว่า 80%เนี่ยสร้างเด็กชั้นประถมเนี่ยให้เป็นคนที่สมบูรณ์ ซึ่งยังไม่ได้บอกว่าจะมีวิชาอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า 80%เป็นการพัฒนาความเป็นมนุษย์ ความเป็นตัวของตัวเอง 20% Science พอขึ้นมัธยมต้นนะครับ ให้ 40%วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์เพิ่มจากเด็กขึ้นมาเป็น
เน้นมาก
20 เป็น 40 นะครับ แล้วก็ลด character education การศึกษาว่าด้วยการพัฒนาตัวเองเนี่ยเป็น 60% นะครับ ก็จะลดลงมานั้นจาก 20 80 เป็น 40 60 นะวิทยาศาสตร์กับการพัฒนาตน
แสดงว่าให้ความสำคัญกับพัฒนาการในช่วงประถมมากนะ
ช่วงประถมใช่นะฮะแล้วพอถึงมัธยมปลาย วิทยาศาสตร์ขึ้นมา 80% 80% science นะฮะแล้วก็ 20% character education ก็คือพอถึงมัธยมปลายปุ๊บเนี่ยนะครับวิทยาศาสตร์ลุยแหลก <laughs> นะครับแล้วก็ character education เด็กมัธยมปลายเนี่ยเหลือ 20% ถือว่า
ฟังดูเหมือนกับปรับเข้าสู่โลกสมัยใหม่ความเป็นทันสมัยเต็มที่นะคะวิทยาศาสตร์มาก
ก็คือ ใช่คือพัฒนาหล่อหลอม เด็กอินโดนีเซีย ให้พร้อมที่จะเป็นคนในโลก ผมเดาว่าโลกสมัยใหม่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราต้องไปดูหลักสูตรอีกทีหนึ่งเพราะยังไม่ได้ร่างหลักสูตร
โลกศตวรรษที่ 21
แล้วก็ ใส่วิทยาศาสตร์ไปนิดหน่อย 20%โตขึ้นเป็น 40 พอถึงมัธยมปลาย 80 เพราะอะไรเพราะว่าแม้กระทั่งทุกวันนี้หลักสูตรวิทยาศาสตร์ ของอินโดนีเซียเนี่ยทุกโรงเรียนเนี่ยก็ใช้หลักสูตรของOECD นะคือ Organization of Economic Cooperation and Development ของยุโรปนะครับเป็นมาตรฐานโรงเรียนอินเตอร์ ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานแบบอินเตอร์ในโรงเรียนธรรมดาของอินโดนีเซีย
กลายเป็นหลักสูตรภาคบังคับไปแล้วใช่ไหมคะ
ก็จะเป็นของเขานี่คือคณิตวิทย์คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์แล้วก็ทักษะการอ่าน ซึ่งปัจจุบันนี้อินโดนีเซียก็เน้นตรงนี้ เวลาโจโควีใช้คำว่า science เนี่ยผมเหมาว่ามีทั้งวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์อยู่ในนั้น
ซึ่งเป็นวิชาพื้นฐานสำคัญมาก
ซึ่งต้องศึกษาละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ลงไปวิจัยกับเขาผมเพียงแต่อ่านหนังสือพิมพ์เขา เป็นระยะระยะเพื่อจะตามเรื่องเขาเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปดูว่าถึงเวลาแล้ว science นี่มันหมายถึง math ด้วยหรือเปล่า นั่นคือหลัก แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือว่า เขาจะมีบัตรนะฮะให้เด็กทุกคนเหมือนกับบัตรประจำตัวเป็น ID card เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ติดตัวไปเลยว่าเด็กคนนี้มีบัตรคือเด็กอินโดนีเซียทุกคนจะได้เข้าโรงเรียนหมดนะครับอันนี้ก็คือแนวคิดของโจโควีหลักๆนะครับพอมาดูพราโบโวซูเบียงโต
โจโควี จะสู้เขาได้ไหมคะเนี่ย
<laughs> คนละโลกเลยเหมือนไทยเลยนะครับผมจะเล่าให้ฟังเหมือนไทยเหมือนที่ผมตำหนิมาตลอดเวลาก็คือว่า แนวคิดของเขาเนี่ยก็คือ จะ เพิ่มเงินเดือนครู <laughs> นะสวัสดิการครูยกสถานภาพของความเป็นครูให้ดีขึ้นปฏิรูปผู้สอน กับผู้บริหารของไทยนี่ปฏิรูปการศึกษาคือปฏิรูปโครงสร้างการบริหารจัดการเราจึงเกิดเขตพื้นที่เกิดศึกษานิเทศมากขึ้นแล้วก็เกิด ผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่เนี่ยก็กลายเป็นเจ้าขุนมูลนายรุ่นใหม่ ไม่ได้พัฒนาหลักสูตรและเด็กและเยาวชนแต่ว่าพัฒนาเงินเดือน สถานะชีวิตของครู
คนที่สอนแต่ก็ไม่น่าจะผิดนะคะอาจารย์แนวคิดแบบนี้
ไม่ได้ผิดแต่ว่าไม่ได้เน้นเรื่องหลักสูตรการศึกษาไง แต่การเอาครูเป็นตัวตั้งเพิ่มเงินเดือนครูยกสถานภาพครูเนี่ยมันก็เหมือนไทยอ่ะพวกครูก็โหวตให้ไง มันจะชนะก็ด้วยการเมืองอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มีความประสงค์จะเปลี่ยน มนุษย์หรือเด็กและเยาวชนให้เป็นพลเมืองคุณภาพมาตรฐาน พอเน้นที่ครูเนี่ยคะแนนมันอยู่ที่ครูคะแนนเลือกตั้งเนี่ยมันอยู่ที่ครู
มองข้ามช็อตไปแล้วว่าถ้าเกิดจะได้คะแนนในการเลือกตั้ง
ใช่ คือจะพัฒนาการศึกษาเด็กมันไม่ได้โหวตเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแกฉลาดแต่ว่าไม่ใช่สิ่งที่ควรจะทำเนี่ยพูดถึงว่านี่เราอยู่ข้างนอกวิจารณ์เขานะครับ
ค่ะเป็นการเปรียบเทียบนะคะเรื่องนโยบายการปฏิรูปการศึกษาซึ่งแน่นอนว่าเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างอนาคตของประเทศก็คงจะต้องติดตามนะคะว่านโยบายที่แตกต่างกันแบบนี้จะทำให้ใครได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีอินโดนีเซียค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ครับสวัสดีครับ